เอาเร็วเข้าเร็วเข้า เดี๋ยวลงเสียสายแล้วสายแล้ว มามานี่
รักหนูนะลูก have fun นะจ๊ะ
I love you too. Like a lot.
โอเค ready steady go ก่อนลา
Hear it.
ก็เราพูดภาษาไทยไง เขาพูดภาษา ไทย
But she can't know if we were act if we were actually talking.
ใช่ ถ้าเราพูดภาษาไทยก็จะไม่มีใครรู้ว่าเราพูดเรื่องอะไร หนูต้อง หัดพูดภาษาไทย
I don't have gloves again.
ฮะ
Gloves again.
ครบ
Yeah, I don't have gloves again.
อืมก็ยังไม่ใส่ โอเคก็
God.
อ่ะลองลอง เฮ้ย เราไปชนร้านเขาทำไม <laughs> ฮะเราไปชนทำไม <laughs> เราไปชนร้านเขาทำไม ฮะ บอกว่าสิ
I don't know.
<laughs> โอ้ยหนาว อยู่หนาวเปล่าอ่าฝั่งนู้นก็ปั่นจักรยานมานะ
I wanna do sip. I wanna
อ่ารูดซิปอ่ารูดซิป
you sip. I hold the cat.
แล้วเมื่อกี้ไม่ให้แม่รูดอะไรเราเฮ้ยยืนดียืนดีดีเมื่อกี้ไม่รูดให้เรียบร้อย
<laughs>
อะไรแล้วทำอะไรนะฮะเอาทำไมสวอปกล้องมาทางนี้เอาเอาไปไปเอาปั่นปั่นเฮ้ยอย่าขึ้นไปบนเอาอีกแล้ว <laughs> มันจะถึงโรงเรียนไหมนี่ ระวังระวังพี่เขาปั่นจักรยานมาทางนู้นเอาไป เร็วเข้า มันจะสายเพราะอย่างนี้แหละ ระวังนะรถเลี้ยวพะแนง เอาไปไหนอีกแล้วนั่น <laughs> แล้วมันจะสายเพราะอย่างนี้แหละ เอาไป go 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 ไม่แวะแล้ว ไม่ไม่ไม่แวะแล้ว
Yeah, I will. <laughs>
<laughs> ไม่นะ เอาไป ปั่นไปปั่นอย่าไปชนรถเขานะเบรกเบรกเบรกรอรถก่อน thank you อ้าวไป go ปั่น สายไหมวันนี้สายไหม อะไรแล้วอ่ะร้องเพลงพ่อฟังหน่อย <laughs> เอาไปสิ เร็ว
I want to take him.
เลโก้
Yeah, take him.
โอ้ไม่เอาหรอกสกปรกหยิบของตกพื้นสกปรก
Meow!
อ่ะไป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  <laughs> ปั่นเข้าปั่นปั่นแล้วเข้าเอาอย่าไปชนประตูเขานะเอาไปดูรถซ้าย look left look right look left look right clear go เอาปั่นเข้า <laughs> ปั่นไม่ไหวไง
Oh yeah.
ทำไมอ่ะหนาวเห รอ
Oh yeah, yeah, yeah. My hands are cold. Very cold.
เออพ่อโคเลยพ่อไม่ได้ใส่เสื้อ jumper มา
You wanna wear mine?
เออไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพ่อวิ่งกลับ เดี๋ยวพ่อวิ่งกลับร้านกลับบ้าน
Woma, let me get that woman. Woma, woma, woma.
อ้าวปั่นปั่น
Let me get a woman.
เออ รู้แล้ว ปั่นเข้าปั่นปั่นฮัลโหลอ่ะ say hello say hello
Hi.
อ่ะไปไป
Hello, welcome to Daddy Weird Channel.
Daddy and พะแนง
No, welcome to Daddy's Stupid Channel.
เสียงไงพะแนง เฮ้ยพะแนงห้ามพูดคำนี้
<laughs>
ไปไปจำมาจากไหน
No.
ไปจำคำนี้มาจากไหน
No.
เดี๋ยวพ่อจะบอกแม่
Daddy.
พ่อจะบอกแม่ให้ลงโทษ ไม่ให้ดูอยู่ไม่ให้เล่นโทรศัพท์ อาทิตย์หนึ่งเลย
I didn't I didn't even listen to them. I just wanted to say that.
ไม่ แล้วทำไมพูดกับพ่อแบบนั้น
Because you are weird.
ไม่ใช่เลยมันอยู่ไม่มีสิทธิ์พูดคำนั้น ไปจำมาจากไหน
No. Daddy, stop. You ding dong.
ฮะ หาใครสอน
Huh?
ไปจำมาจากไหนคำเมื่อกี้เนี่ย
No.
พ่อแคปไว้แล้วเดี๋ยวพ่อจะไปบอกแม่
No.
ไม่ได้พะแนงคำนี้คำไม่ดีอยู่อายุเพิ่งแค่นี้
No. No.
ฮะไปจำมาจากไหนบอกพ่อ
No.
เพื่อนที่โรงเรียนหรือว่า YouTube
No. I just already know that word.
เดี๋ยวพ่อไปบอกแม่กับป้าป้า จะโดนลงโทษห้ามเล่นโทรศัพท์เลย
No, I just already know that word.
แล้วทำไมพูดแบบนั้นกับพ่อ
Because you are a ding dong.
ไม่แล้วใครสอนไม่ติ๊งต้องหรอกเราเล่นกันปกติ ไม่แต่คำเมื่อนี้เมื่อกี้มันไม่ดีรู้เปล่า ห้ามพูดอีกนะ ไม่ว่ากับใคร
Okay.
เข้าใจนะไม่งั้นพ่อจะบอกแม่ ห้ามพูดคำนี้อีก เป็นคำหยาบเข้าใจป่ะ
Okay.
It's a bad word เข้าใจไหม
How's it a bad word?
มันคำไม่ดีไง
Okay, welcome to Daddy Awesome Channel.
Yeah, it's England. Yeah, England. ฮะ
Welcome to Daddy's Awesome Channel. Is that okay?
มันไม่ใช่อย่างนั้น มันไม่เกี่ยวว่ากับพูดอะไรอย่างนั้นอะแต่พะแนงมันเป็นคำไม่ดีอยู่ก็รู้ใช่ไหมมัน เป็นคำไม่ดี
Oh, yeah, I know. Let's go.
แล้วทำไมพูดแบบนั้น
Because you are ding dong.
ติ๊งต้องมันไม่เกี่ยวกับไอ้เนี่ย
Hey. Ding dong. Ding dong person.
พ่อถึงบอกว่าห้ามห้ามพูดคำไม่ดีเป็นภาษาอังกฤษเข้าใจไหม
Hey. Hey. Okay.
พ่อไม่เคยสอนคำไม่ดีเลย แล้วไปจำมาจากไหน
Ding dong is not a swear word.
แล้วใครสอนคำนี้
No, Daddy! And I just already know it.
ฮะ already know แล้วใครบอกคำนี้ใครสอนคำนี้แม่ใช่ไหม
No.
เดี๋ยวพ่อจะไปว่าแม่พากันพูดแต่คำไม่ดีเนี่ย
No. Okay, I won't do it. Say it again. I won't say it.
แล้วก็ ภาษา คำภาษาอังกฤษด้วยห้ามพูดแบบนั้นกับพ่อเข้าใจไหม
Okay.
ไม่ว่ากับพ่อกับใครห้ามพูดห้ามใช้คำนั้น
Which one?
คำที่พูดกับพ่อก่อนหน้านี้น่ะ
Uh, um, stop. Stop. Uh, ding dong.
ทั้งติ๊งต้องทั้งไอ้คำภาษาภาษาฝรั่งนั่นแหละ
But ding dong, may I call you ding dong?
อย่าไปฟังแม่เขาแม่เขาชอบพูดคำหยาบ
Because you ding dong.
มันเป็นคำไม่ดี
Because you ding dong. You ding dong.
พ่อจะบอกแม่ แค่นี้นะ
No. Okay, bye. You ding dong too. So ding dong.
น่าเห็นไหมนะสอนแต่คำไม่ดีให้กันนะ
But you ding dong.
พ่อไม่เคยบอกคำนี้ Good morning, thank you.
You ding dong.
ไงพะแนงพ่อบอกว่าห้ามพูดคำนี้กับพ่อ
Yeah, but but Mer says that to you. She? Yeah, she says that to you, don't you? Yeah, she says that to you.
แล้วแล้วไปจำไอ้คำคำนั้นมาจากไหน
Which one? Ding dong.
คำที่พูดกับพ่อเนี่ย มันอยู่ในคลิปเดี๋ยวพ่อจะเอาไปให้แม่ดู
No, Ma, don't, don't, don't say. Please, Daddy, I won't say it again.
ฮะ
Daddy, I won't say it again, please. Please, Daddy, I don't want to say it.
คราวหลังต้องไม่พูดอีกนะ เข้าใจไหม
Okay.
บ๊ายบาย Say bye bye.
Bye. Uh, can you don't tell me? I don't want.